สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปริญญาพรใจเอื้อ เลขที่สิบห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริวรรณ คบสุวรรณเลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวภาชนัดดา เล้าพานิชวัฒนาเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวฐิติมา สาธุชาติ เลขที่ สิบสอง ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องกำหนดการเชิงเส้นนะคะ กำหนดการเชิงเส้นนะคะ กำหนดการเชิงเส้นเป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่นำมาประยุกต์ใช้ทางธุรกิจสำหรับแก้ปัญหาการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ เช่น เงิน เครื่องจักร จำนวนคน เวลา วัตถุดิบ เป็นต้น ให้แก่กิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด หรือมีประสิทธิภาพสูงสุด ก่อให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดค่ะ
การหาค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดภายใต้เงื่อนไขบังคับหรือข้อจำกัด หนึ่ง ฟังก์ชัน หรือสมการเชิงเส้น เป็นฟังก์ชันที่เราต้องการนำไปหาค่าที่เหมาะสม เช่น ฟังก์ชันเกี่ยวกับกำไร ซึ่งเราต้องการให้มีค่ามากที่สุด โดยที่สร้างขึ้นจากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด เรียกว่า ฟังก์ชันจุดประสงค์ หรือสมการจุดประสงค์ สอง ระบบอสมการเชิงเส้น โดยสร้างจากเงื่อนไขบังคับหรือข้อจำกัดที่มีอยู่ในปัญหาต่างๆเหล่านั้น ซึ่งเรียกว่าอสมการข้อจำกัด
การหาคำตอบของกำหนดการเชิงเส้นโดยใช้กราฟ หนึ่ง สร้างกราฟฟังก์ชันจุดประสงค์และอสมการข้อจำกัดตามเงื่อนไข สอง เขียนกราฟของระบบสมการจากอสมการข้อจำกัดบริเวณที่แลเงา ซึ่งสอดคล้องกับอสมการที่เรียกว่ารูปหลายเหลี่ยมของบริเวณที่หาคำตอบได้ สาม หาพิกัดจุดมุมของรูปหลายเหลี่ยมของบริเวณ สี่ แทนค่าพิกัดของจุดมุมของรูปหลายเหลี่ยมในฟังก์ชันจุดประสงค์ จุดมุมเป็นไปตามเงื่อนไขนั่นเอง
ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาค่าสูงสุดของ p เท่ากับ สิบห้า x บวก ห้าสิบ y ภายใต้อสมการข้อจำกัดที่กำหนดให้ สอง x บวก สี่ y มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ x บวก ห้า y น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ วิธีทำฟังก์ชันจุดประสงค์ p เท่ากับ สิบห้า x บวก ห้าสิบ y อสมการข้อจำกัด สอง x บวก สี่ y มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ x บวก ห้า y น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ เขียนกราฟของสมการข้อจำกัดได้ดังรูป พิกัดของจุดมุม เอ บี ซี คือ สี่สิบ กับ ศูนย์ เจ็ดสิบ กับ ศูนย์ และ ยี่สิบ กับ สิบ แทนค่าพิกัดของจุดมุมข้างต้นในฟังก์ชันจุดประสงค์ p เท่ากับ สิบห้า x บวก ห้าสิบ y ได้ดังนี้ จุดมุม x y p เท่ากับ สิบห้า x บวก ห้าสิบ y นำ เจ็ดสิบ คูณ สิบห้า x เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ นำ สี่สิบ คูณ สิบห้า x เท่ากับ หกร้อย นำ ยี่สิบ คูณ สิบห้า x เท่ากับ สามร้อย และนำ สิบ คูณ ห้าสิบ y เท่ากับ ห้าร้อย นำ สามสิบ บวก ห้า นำ สามร้อย บวก ห้าร้อย เท่ากับ แปดร้อย ดังนั้นค่า p มีค่าสูงสุดคือ หนึ่งพันห้าสิบ เมื่อ x เท่ากับ เจ็ดสิบ และ y เท่ากับ ศูนย์ หาจุดตัดโดยการแก้สมการ ดังนี้ สมการที่หนึ่ง สอง x บวก สี่ y เท่ากับ แปดสิบ สมการที่สอง x บวก ห้า y เท่ากับ เจ็ดสิบ สมการที่สาม สมการที่สอง คูณ สอง จะได้ สอง x บวก สิบ y เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นำสมการที่สามลบสมการที่หนึ่งจะได้ หก y เท่ากับ หกสิบ แทนค่า x เท่ากับ สิบ ในสมการที่หนึ่ง จะได้ สอง x บวก สี่ คูณ สิบ จะได้ แปดสิบ สอง x บวก สี่สิบ จะได้ แปดสิบ สอง x เท่ากับ สี่สิบ x เท่ากับ ยี่สิบ จุดตัดคือ ยี่สิบ
ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาค่าต่ำสุดของ c เท่ากับ สาม x บวก สอง y ภายใต้สมการที่กำหนดให้ค่ะ สอง x บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า x บวก สาม y มากกว่าหรือเท่ากับ หก x บวก y มากกว่าหรือเท่ากับ สี่ x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ และ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ พิกัดของจุดมุมนะ ศูนย์ กับ ห้า หก กับ ศูนย์ หนึ่ง กับ สาม และ สาม กับ หนึ่ง ค่ะ แทนค่าพิกัดของจุดมุมในฟังก์ชันจุดประสงค์นะคะ c เท่ากับ สาม x บวก สอง y ได้ดังนี้ค่ะ ศูนย์ กับ ห้า นำ ห้า มาคูณ สอง x เท่ากับ สิบ ค่ะ หก กับ ศูนย์ นำ หก มาคูณ สาม x เท่ากับ สิบแปด ค่ะ หนึ่ง กับ สาม นำ สาม มาคูณ สาม x จะได้ได้เท่ากับ เก้า ค่าต่ำสุดค่ะ สาม กับ หนึ่ง นำ สาม มาคูณ สาม x บวก สอง y จะได้เท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นค่าต่ำสุดของ c เท่ากับ สาม x บวก สอง y คือ เก้า ค่ะ จากนั้นตัวอย่างที่สอง หาจุดตัดโดยการแก้สมการดังนี้ค่ะ จุดตัดที่หนึ่ง หนึ่ง กับ สาม หาได้โดยการแก้สมการดังนี้ค่ะ สอง x บวก y เท่ากับ ห้า x บวก y เท่ากับ สี่ หนึ่งลบสอง x เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ แทนค่า x เท่ากับ หนึ่ง ในสมการที่ สอง ค่ะ หนึ่งบวก y เท่ากับ สี่ y เท่ากับ สาม ค่ะ จุดตัดที่ สาม สาม กับ หนึ่ง หาได้โดยการแก้สมการดังนี้ค่ะ x บวก y เท่ากับ สี่ x บวก สาม y เท่ากับ หก ค่ะ สองลบหนึ่ง สอง y เท่ากับ สอง ค่ะ y เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ แทนค่า y เท่ากับ หนึ่ง ในสมการที่ หนึ่ง x บวก หนึ่ง เท่ากับ สี่ ค่ะ x เท่ากับ สาม ค่ะ
ตัวอย่างที่สามนะคะ ในการตัดกางเกงและเสื้อสูทเพื่อขายส่งร้านจำหน่ายเสื้อผ้าจากผ้าที่มีอยู่ หกสิบ เมตร ถ้ากางเกงแต่ละตัวใช้ผ้า หนึ่งจุดสอง เมตร และเสื้อสูทแต่ละตัวใช้ผ้า หนึ่งจุดห้า เมตร ช่างตัดเสื้อผ้าควรตัดกางเกงและเสื้อสูทอย่างละเท่าไหร่ จึงจะได้เงินจากการขายมากที่สุด และจะได้เงินจากการขายมากที่สุดเท่าใด ถ้าหากตัดเสื้อผ้าขายกางเกงตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ และเสื้อสูทตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ วิธีทำนะคะ กำหนดให้จำนวนกางเกงเท่ากับ x ตัว จำนวนสูท y ตัว ฟังก์ชันจุดประสงค์คือ p เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ x บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ y ค่ะ อสมการข้อจำกัดคือ หนึ่งจุดสอง x บวก หนึ่งจุดห้า y น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ มีผ้าอยู่ หกสิบ เมตร x มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ จำนวนกางเกงไม่เป็นจำนวนลบ y มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ จำนวนเสื้อสูทไม่เป็นจำนวนลบ เขียนกราฟอสมการข้อจำกัดได้ดังรูปค่ะ แทนค่าพิกัดของมุมดังกล่าวในฟังก์ชันจุดประสงค์ p เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ x บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ y ดังนี้นะคะ ศูนย์ กับ ศูนย์ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ x จะได้เท่ากับ ศูนย์ ห้าสิบ ศูนย์ เอา ห้าสิบ มาคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ x จะได้เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย เท่ากับค่าสูงสุดค่ะ ศูนย์ กับ สี่สิบ นำ สี่สิบ มาคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ y จะได้ เจ็ดพันสองร้อย ดังนั้นช่างตัดเสื้อควรตัดเฉพาะกางเกง ห้าสิบ ตัวจึงจะได้เงินจากการขายมากที่สุดเป็นเงิน เจ็ดพันสอง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ตัวอย่างที่สี่นะคะ บริษัทผลิตผ้าเช็ดตัวแห่งหนึ่ง ผลิตผ้าเช็ดตัวออกแบบ A และแบบ B แบบ A ใช้เวลาตัด ห้า นาที ใช้เวลาเย็บผืนละ สิบ นาที แบบ B ใช้เวลาตัดผืนละ แปด นาที ใช้เวลาเย็บผืนละ แปด นาที มีเวลาสำหรับการตัด สาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาที และเวลาสำหรับการเย็บ สี่ ชั่วโมง ถ้าบริษัทได้กำไรจากการขายผ้าเช็ดตัวแบบ A ผืนละ ห้าสิบ บาท และแบบ B ผืนละ หกสิบ บาท บริษัทควรผลิตผ้าเช็ดตัวทั้งสองแบบอย่างละเท่าไหร่จึงจะได้กำไรสูงสุด วิธีทำนะคะ กำหนดให้จำนวนของผ้าเช็ดตัวแบบ A ที่ผลิตได้นะคะ เป็น x ผืน จำนวนของผ้าเช็ดตัวแบบ B ที่ผลิตได้เป็น y นะคะ ฟังก์ชันจุดประสงค์คือ p เท่ากับ ห้าสิบ x บวก หกสิบ y ค่ะ อสมการข้อจำกัดนะคะ ห้า x บวก แปด y จะน้อยกว่า สองร้อย นะคะ เวลาตัดไม่เกิน สาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็คือ สองร้อย นาที สิบ x บวก แปด y นะคะ น้อยกว่าหรือว่ากว่า สองร้อยสี่สิบ เวลาเย็บไม่เกิน สี่ ชั่วโมงนะคะ x จะมากกว่า ศูนย์ y จะมากกว่า ศูนย์ นะคะ เขียนกราฟของอสมการข้อจำกัดได้ดังรูปนะคะ ก็คือพิ
นะคะ พิกัดของจุดมุมที่ได้จากอสมการข้อจำกัดก็คือ ศูนย์ กับ ศูนย์ และ ศูนย์ กับ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสี่ กับ ศูนย์ และ แปด กับ ยี่สิบ แทนค่าพิกัดของมุมดังกล่าวในฟังก์ชันจุดประสงค์ p จะเท่ากับ
ห้าสิบ x บวก หกสิบ y นะคะ จุดมุม
x y ก็จะมี ศูนย์
กับ ศูนย์ นะคะ นำศูนย์มาคูณ ห้าสิบ x ก็จะได้ ศูนย์
คู่อันดับที่สองนะคะ คือ ศูนย์ กับ ยี่สิบห้า นำ ยี่สิบห้า มาคูณกับ หกสิบ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คู่อันดับที่สามนะคะ ยี่สิบสี่ กับ ศูนย์
นำ ยี่สิบสี่ นะคะ
มาคูณกับ ห้าสิบ ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย ดังนั้นนะคะ ผลิตผ้าเช็ดตัวแบบ A แปด ผืน และแบบ B ยี่สิบ ผืน ดังนั้นจะได้กำไรสูงสุดเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท จากตัวอย่างที่สี่ หาจุดตัดโดยที่
การแก้ระบบสมการ
ดังนี้นะคะ ห้า x บวก แปด y จะเท่ากับ สองร้อย เป็นวิธีที่หนึ่ง สิบ x บวก แปด y จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เป็นวิธีที่สองนะคะ นำวิธีที่สองกับวิธีที่หนึ่งมาลบกัน
แล้วก็จะเท่ากับ
ห้า x เท่ากับ สี่สิบ นะคะ
แทนค่า x เท่ากับ
แปด ในสมการที่หนึ่ง
ห้าคูณแปดบวกแปด
y จะเท่ากับ สองร้อย ค่ะ สี่สิบ บวก แปด y เท่ากับ สองร้อย แปด y จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ นำมาหารกับ แปด y ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ ดังนั้นจุดตัดคือ แปด กับ ยี่สิบ ค่ะ
สรุปนะคะ กำหนดการเชิงเส้นเป็นการประยุกต์ของวิชาคณิตศาสตร์ ที่นำไปใช้ทางธุรกิจ เพื่อใช้หาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดค่ะ ตามเงื่อนไขบังคับหรือข้อจำกัด ประกอบด้วยฟังก์ชันจุดประสงค์และสมการข้อจำกัดค่ะ การหาคำตอบของกำหนดการเชิงเส้นโดยใช้วิธีกราฟ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง สร้างฟังก์ชันจุดประสงค์และสมการข้อจำกัดตามเงื่อนไขที่กำที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ สอง นะคะ การเขียนกราฟของระบบสมการจากอสมการข้อกำหนด บริเวณที่แรเงาซึ่งสอดคล้องกับอสมการข้อจำกัดเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยม บริเวณที่หาคำตอบได้ค่ะ สาม นะคะ หาพิกัดจากจุดมุมของรูปหลายเหลี่ยมของบริเวณที่หาคำตอบได้ค่ะ สี่ นะคะ แทนค่าพิกัดของจุดมุมของหลายเหลี่ยมในฟังก์ชันจุดประสงค์ จุดมุมเป็นไปตามเงื่อนไข นั่นคือคำตอบของโจทย์ปัญหาค่ะ